สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าเบาๆแต่งหน้าแบบอยู่บ้าน ไม่ต้องเอาอะไรหนักๆแต่งหน้าแบบมีเวลาแบบสิบทีสิบห้าทีเราก็แต่งได้นะคะ ก็จากที่เราลงบำรุงหน้าลงกันแดดไปแล้วเราก็ อ่านี่ก็คือแต่งหน้าเฉพาะสำหรับคนหน้ามันนะคะ ว่าเราจะมาใช้แป้งอย่างเดียวมันยุ่มไม่อยู่ แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขโครงหน้าได้ดีเท่าที่ควรก็เลยจะใช้เป็นรองพื้นนะคะ สูตรเราคือรองพื้น ใครจะแต่งยังไงก็เรื่องของเขาแต่เราคือรองพื้นนะคะ นี่ก็ลงรองพื้นก่อนนะคะ อันดับแรก รองพื้นนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ นิ้วที่ไหนก็ได้ที่ถนัดแต่ดีที่สุดก็คือนิ้วนาง หน้าใหญ่ก็ใช้เยอะหน่อยนะคะ ก็แต่งแบบฟาสต์แปดอะแต่งแบบเร็วอะฟาสต์แปด ทาหูด้วยนะคะ เหมือนเช็ดมืออะหู เป็นสิวอักเสบ คือเม็ดหนึ่งใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวกดรองพื้นกดเอานะคะ กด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  รองพื้นสามารถทาริมฝีปากไปด้วยเลยก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะได้ เอ่อ มันก็ได้เป็นรองพื้นหน้าเพราะว่ารองพื้นที่ปากเพราะว่าบางคนปากดำมากอะไรเงี้ยสามารถรองพื้นปิดเวลาเราทาลิปเราก็จะได้สีที่ต้องการสีที่มันจะเข้าไม่เพี้ยนเยอะนะคะแล้วก็ กดนะคะ กดแล้วเกลี่ยตรงไหนก็เกลี่ยก็กด เห็นไหมคะแป๊บเดียวเสร็จแล้วแล้วก็ แล้วก็ลง shading นะคะ shading คือการแก้ไขรูปหน้าหน้าเราไม่เรียวเราสามารถทำให้เรียวได้ นะคะ shading ที่อยู่ไหนล่ะทีนี้ ก็ลง shading นะคะ เดี๋ยวนะคะหา shading ไม่เจอ ไม่ได้แต่งหน้านาน Shading ก็ใช้ shading ตัวนี้นะคะหา shading ตัวนั้นไม่เจอเราก็ใช้ shading ตัวนี้ได้ค่ะ การแต่งหน้าคือเราต้องแก้ไขได้ทุกอย่างนะคะ เครื่องสำอางซื้อมาบางทีใช้ไม่ถูกกับแป้งขาวไปแล้วก็สามารถซื้อเบอร์ที่มันที่เราใช้มาใส่คู่กันก็ได้นะคะ มาผสมกันได้ อย่าทิ้งเสียดายเงินทั้งนั้น แล้วก็ shading หน้านะคะ เสร็จแล้วก็ใช้นี่เกลี่ยกันค่ะ ทำเป็นไรผมนะคะตรงนี้ จบ แค่นี้ค่ะทาแป้ง เราก็มาทาแป้งฝุ่นกันเนาะ ใช้แป้งฝุ่น Cover Mark นะคะวันนี้ ทานะคะ เพื่อหน้าที่เนียนสวยใสนะคะ กดเข้าไปค่ะ กด เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เขียนคิ้ว หน้าเด้งแล้วแล้วก็เขียนคิ้วนะคะ ปิดแป้งก่อน เดี๋ยวหก แม้แค่เจ็ดนาทีเอง แต่งหน้าไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่ใครก็ใครก็แต่งได้ แต่งฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวก็สวยเอง ไม่ต้องไปกลัวแต่งไม่สวยไม่สวยเนี่ยเนี่ยถึงเวลาสวยเองค่ะ แต่งไปเหอะ เห็นไหมแต่งเข้าไปคิ้วเขียนวาดเข้าไปวาดกรอบมันก่อนนะคะ วาดกรอบให้ได้ก่อน วาดกรอบให้ได้ก่อนแล้วก็ระบายไป อยากได้ใหญ่อยากได้เล็กก็ว่าไป ตรงนี้ไม่ดีเลยไม่สว่าง วาดกรอบให้ได้ก่อนนะคะ